จาก EP ที่แล้วพวกตอนนี้ฉันทำขวดโหลใส่ปลาหางนกยูง ทีนี้ฉันหาที่ตั้งไม่ได้แล้ว แล้วฉันเหลือบไปเห็นตู้เย็นตรงนั้นพอดี โอ้ ฉันเอาตรงนี้วางบนหัวตู้เย็นดีกว่านี่เลย น้องมันจะได้รับวิตามินด้วยนี่ เออ น้องจะได้แข็งแรง แล้วทีนี้บนหัวตู้เย็นมันรกเกือบตาย ไม่รู้กะไร กระดูกมงกระดูกหมา ไข่ โอ้ย น้ำจิ้มสุกี้ มีน้ำกงน้ำเกลือ โอ้ย เออาหมด ฉันตามหาเจ้าของ ถ้าไม่มีฉันก็ทิ้ง ทำความสะอาดเลย โอ้ย ขี้ยาทั้งเพเลย จะ crazy แล้วเลยนี่ พ่ออย่าเปลเลย โอ้ย ทำไรวะ ลูกสาวเราขยันจริงๆ เลย นี่ ฉันก็ใช้ไม้กวาดเล็กๆ นี่เลยทำความสะอาดนั่น แล้วก็ใช้นี่เลยฉีดทำความสะอาดตรงหัวตู้เย็น แล้วตู้เย็นนี้มันเป็นตู้เย็นสาธารณะพวกเติ้น พ่อฉันชอบนั่งดื่มนั่งดริงก์กับเพื่อนนี่ทุกเย็นเลย ตู้เย็นนี่ก็คือเอาไว้แช่พวกน้ำแข็งโซดา พวกเครื่องกับแกล้มนี่ ตอนแรกจะเช็ดแค่หัว ไปทำไปทำมาเช็ดหมดเลย ซ้ายขวาหน้าหลัง มันจะได้ดูสะอาดสะอาดหน่อยเลย ไม่รู้เป็นอะไรเลยนี่ เห็นอะไรเลอะๆ ไม่ได้ ต้องค่อยๆ ถูนี่ หน้าตู้เย็นก็เห็นรอยนิ้วเพ โอ้ย ไม่ใช่รอยนิ้วใครก็ไม่รู้ 3 4 5 8 9 นิ้ว มาเป็นสแตมป์เลยตู้เย็นฉัน โอ้ย จะ crazy แล้ว ทำความสะอาดกว่าจะเช็ดออก ถูนานอยู่เหมือนกันนี่ โอ้ย แล้วนั่นที่พวกเติ้นเห็นนั่นก็คือเป็นที่สแกน QR code บัญชีพ่อฉันนะคะ ฉันทำให้พ่อฉันเองนะ เพราะบางทีพ่อรู้แค่เลขบัญชีธนาคารนะ ฉันทำ QR code ให้แปะข้างตู้เย็นเลย ลูกค้าสแกนได้ พอที่นี่เสร็จฉันก็เอาขวดโหลมาตั้งเลย แลซ้ายแลขวาอยู่ อุ๊ย มุมไหนดี มันโล่งเกินก็เลยไปขโมยนี่ กระถางต้นไม้แม่แถวนั้นแหละมาวางเลยที่เฮ สวย แต่ฉันหาไอ้นี่ไม่เจอ ที่รองถาดนั้น เออ ไม่รู้ไปอยู่ไหน เดี๋ยวพอหาเจอเดี๋ยวเอามารองที เวลารดน้ำน้องจะได้ไม่หกแรง โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง ดูดีขึ้น 1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย โอ้ จะ crazy จริงๆ เลย